คนอยากเห็นแสงสว่างในตัวอุ๋งอิง
ค่ะ
ไม่อยากเห็นกระจก
อืม
ที่มันท้อนแสงจากไหนมาก็ไม่รู้
อืม
อุ๋งอิงต้องเป็นอุ๋งอิงเองต้องพูดเองเพราะท่านเป็นนายกเบอร์สามสิบเอ็ดของประเทศไทย
ค่ะ
เป็นคนอายุน้อยที่จะเป็นอนาคตของชาติต้องแสดงให้เห็นชัดว่าภายใต้การนำของเอ่อเขาเนี่ยของเธอเนี่ยมันมีความชัดเจนมีตัวตนขนาดไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องแถลงคือให้ประชาชนเกิดศรัทธาให้โลกมองเห็นว่าประเทศไทยมันน่าอยู่น่าเข้ามาลงทุนแต่นี้มันสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกบรรยายไว้เลยสิ่งนี้ไม่ได้ถูกปลูกสร้างเลย
อืม อืม
เอ่ออุ๋งอิงคิดว่าจากการทำงานของรัฐบาลเนี่ยประคับประคองจนถึงเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลถ้าเรายังอยู่ได้ได้ได้ ความมั่นคง มีความเชื่อถือในการเมืองไทยไม่ใช่การเมืองของพรรคเพื่อไทย ถ้าการเมืองไทยมีเครดิต ได้รับการเชื่อถือจากนานาชาติเขาเหล่านั้นก็จะมั่นใจที่จะเข้ามาลงทุนกับเราอันนี้เราก็จะได้แล้วแต่ถ้ามันมีการจะพูดถึง บนหน้าจอทีวีทุกวันว่าจะอยู่แค่สามเดือนห้าเดือนแปดเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงมีเดินขบวน อย่างนี้ใครมาเป็นรัฐบาลก็บริหารประเทศไม่ได้ก็ก็ต้องเจ๊งอยู่ดีเพราะว่าในเมื่อคุณบอกเราอยู่ไม่ได้แล้วใครให้มาลงทุนถ้าอิงไม่ดีถ้ารัฐบาลไม่ถูกต้องก็เลือกพรรคอื่น ให้เป็นไปตามระบอบเราพร้อมไป เรามาครั้งนี้ก็มาจากการเลือกตั้งเราก็อยากจะไปกับการเลือกตั้งแต่เท่าที่ผ่านมาเราไปการถูกปฏิวัติรัฐประหารเพราะมีการเดินขบวน
อืม
เดินขบวนพอรัฐบาลไปปราบก็ปราบไม่ได้เพราะว่าห้ามใช้อาวุธต้องไปมือเปล่าในที่สุดทหารก็ปฏิวัติเราก็รัฐบาลก็ล้มไปสิ่งที่วันนี้ที่วิตกที่สุดที่คนพูดอย่างคุณอนุทินบอกอ่ะโอ้ยเป็นไปกลัวปฏิวัติหรอก ถ้าเราไม่มีเงื่อนไขคือเราไม่ทำการคอร์รัปชัน
อืม อา ขี้โกงอืม
เออคอร์รัปชันขี้โกงอย่างนี้เงื่อนไขถ้าเราขี้โกงคอร์รัปชันเขาก็มีเหตุผลในการปฏิวัติ ก็สิ่งคุณอนุทินพูดเป็นสิ่งที่เราอยากทำ
ค่ะ
ถ้าคุณอนุทินพูดแบบนั้น รัฐบาลก็พร้อมที่จะเอาสิ่งนั้นมาทำอิงก็อยากจะบอกว่าในปีที่จะผ่านหน้าขอความร่วมมือเลยจากทุกท่านทุกคนเลย ขอให้ อย่าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เรื่องการฉ้อราษฎร์เบอร์หลวงคอร์รัปชันอะไรเนี่ยถ้าเลิกกันได้เนี่ยปีหนึ่งปีหน้าเราก็จะบรรลุไปละ
อืม
แล้วความเชื่อถือศรัทธาก็เกิดเราก็อยากจะลดตัวเลขการคอร์รัปชันที่กันนี้อยู่อันดับเท่าไหร่ในโลกใบนี้ร้อยกว่าๆเราอยากจะลดลงมาให้เหลือเก้าสิบ แปดสิบอะไรก็ตามแต่ก็ว่ากันไปคนอยากฟังเรื่องแบบนี้จากนายกครับคนอยากเห็นแสงสว่างในตัวอุ๋งอิง
ค่ะ
ไม่อยากเห็นกระจก ที่มันท้อนแสงจากไหนมาก็ไม่รู้
อืม อืม
อุ๋งอิงต้องเป็นอุ๋งอิงเองต้องพูดเองเพราะท่านเป็นนายกเบอร์สามสิบเอ็ดของประเทศไทย
ค่ะ
เป็นคนอายุน้อยที่จะเป็นอนาคตของชาติต้องแสดงให้เห็นชัดว่าภายใต้การนำของเอ่อเขาเนี่ยของเธอเนี่ยมันมีความชัดเจนมีตัวตนขนาดไหน
อืม อืม
นะมันก็ต้องให้มันชัดแบบช่อพรรณิการ์มันก็นั่นแหละช่อคนรู้จักนี่แหละช่อ คนนี้มาก็เป็น character นี่พิมพ์นี่มาทักษิณมาเป็นก็เป็นทักษิณอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมาเจอเศรษฐาออกมาเป็นนายกปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหาตัวตนไม่เจอปีหนึ่งไปคนก็ไม่เฉยๆไม่ได้เสียดายอะไร
อืม ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องแถลงคือให้ประชาชนเกิดศรัทธาให้โลกมองเห็นว่าประเทศไทยมันน่าอยู่น่าเข้ามาลงทุนแต่นี้มันสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกบรรยายไว้เลยสิ่งนี้ไม่ได้ถูกปลูกสร้างไว้เลยอันที่หนึ่งก็
อืม อืม
นายกเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้น
อา